สวัสดีนะคะเพื่อนๆ อากาศ บ่ายนี้รู้สึกว่าจะร้อนนะคะ บรรยากาศร้อนนะคะบรรยากาศร้อน ท้องฟ้าตอนนี้กำลังเริ่มมีเมฆฝนเริ่มลอยมาแล้วนะคะ เริ่มจะรวมตัวกันแล้วนะคะ ก็จะพามาชม ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนบ้านปลูกนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะได้ผลแล้วนะคะแต่ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆเราจะพาไปชมนะคะ ต้นก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ นี่นะคะ น้ำฝนยังเกาะอยู่เลยนะคะ ตอนสายๆก็มีฝนโปรยมานะคะเพื่อนๆ ฝนโปรยมาละอองฝนก็ยังเกาะอยู่ที่ใบไม้อยู่นะคะ อันนี้คือไม้ต้นพยุงนะคะ พยุงไหหลำนะคะเพื่อนๆ พยุงไหหลำเป็นพืช เป็นไม้ สงวนนะคะ เป็นไม้สงวนได้รับการลงทะเบียน สัมปทานป่าไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะตัดง่ายๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นประเภทว่าไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้พยุงนะคะ พยุงไหหลำนะคะ แล้วสวยนะคะยอด ก็จะสวยมากเลย อ่อน เหมือนกับผักบางชนิดนะคะ ที่เขาเอาไปรับทานได้เนาะ คล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายๆเลย คล้ายๆกับผักบ้านนาเราอย่างที่เขาเรียกว่าผักอีถ่อนนะคะ ผักอีถ่อน ภาษากลางๆเขาเรียกอะไรก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะ มาให้ชมแล้วก็จะได้ถามกันนะคะว่าผักอีถ่อนพื้นบ้านน่ะ ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมยอดของพยุง หมาก็เห่าเนาะ สวยนะคะ สวยมากเลย เราก็จะสวย ดูลำต้นเขาก็เหมือนกับ ไม้พยุงโดยทั่วไปไหม อันนี้เป็นไม้พยุงไหหลำนะคะ ลำต้นกำลังโตนะคะเพื่อนๆกำลังโต เท่าที่เห็นแล้วก็รู้มาเนี่ย ตัวนี้ก็ปาเข้าไปตั้ง5 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ5 ปีแล้วนะคะ เขาอยู่ติดบ้านนะคะเพื่อนๆไม่ไกลนะคะ เรามองเห็นเขาทุกวันนะคะ เรามองเห็นเขาทุกวัน มองเห็นความเจริญเติบโตของเขาเราก็เลยนำมา ให้เพื่อนชมได้ชมอีกนะคะ ก็มีหลายต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละต้นนะคะ ก็ เติบโตช้านะคะเพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งนี่จะเจริญเติบโตช้านะคะ แดดสะท้อนนะคะไวๆมองไม่ค่อย ชัดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมองนะคะก็เห็น ไปดูต้นอื่นบ้าง ก็หลายต้นอยู่นะคะถ้าโตมาจริงๆก็คือเต็ม พื้นที่นี้เต็มหมดเลยเนาะ เพราะเป็นไม้ต้นสูงใหญ่ ดูลำต้นของเขา แข็งแรงนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงไหนเนาะต้นไม้เนี่ยมองไม่เห็นน่ะ เอา อย่าบอกว่าไปไวจะพาสุ่มอีกแล้วนะ ก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สูงชะลูดเลยนะคะถ้าสูงนี่ มีการแตกกิ่ง ก้านสาขาตอนโตมาเนี่ยก็ปลูกทิ้งห่างพอประมาณนะคะ ประมาณ2 เมตร ห่างประมาณ2 เมตรเศษๆนะคะ ระยะห่าง บางต้นก็3 เมตรได้ 2-3 เมตรเศษๆนะเนาะ เนี่ยยอดนี้อ่อนๆนะคะ น่ารับประทานเนาะ น่าเด็ดเอาไปจิ้มน้ำพริก อ่อนดูดิ เหมือนผักที่เรากินได้อะ ไม่แน่เนาะ อาจจะกินได้ก็ได้นะยอดเนี่ยต้องถาม เจ้าของที่กันเจ้าของสวนก่อนว่าจะกินได้ไหม ถ้ากินได้อะเป็นไม้เนื้อแข็งกลัวตับแข็งเนาะ พูดไป เอาฮาไว้นะคะ ต้นนี้สวยเหมือนกันนะ แต่ช่วงลำต้นของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะ แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่ โอ้โห แน่นปึ๊กเลย มีเจ้าที่ด้วยนะคะมีเจ้าที่ด้วย มีเจ้าที่เกาะไปตามกิ่ง เตรียมเอาข้างบนหัวไว้เองเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เจอศึกแล้ว เจอศึกแล้วถอยถอยถอย เจอศึกแล้ว โอ้ยต้นเล็กๆแค่นี้ก็ยังทำรังอยู่เนาะ เออเนาะ ดู กำลังสร้างรังเลย มาละ2 ตัว โดนผลงานละ ตื่นกันละตื่นกันละมากวนเขา โอ้ยมองไม่เห็นกล้องเลย ไหนนะรังมดแดงอยู่ไหนอะ เอาเนอะ แพลนกล้องกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆ งานนี้เป็นการแพลนกล้องนะคะ เนื่องจากว่ามันกระทบแดดนะคะ มองไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ แพลนกล้องนะคะ ส่ายไปมานะคะ ข้างบนนี้มีไหม ข้างบนไม่มี มีรังเดียวตอนนี้ เดี๋ยวไปหาใหม่ นี่กำลังจะขึ้นไปทำข้างบนแล้วมั้งนี่ แหม จะชอบรังนี้นะ ชอบรังนี้มากเลย เขากำลังจะ ไหนล่ะรังมดแดง <laughs> โอ้ มองไม่เห็น อะ ไม่เห็นปะ โอ้ ดูยอดเขาสิ สวยมากเลยนะคะ สวย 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 นี่ ขึ้นไปห้อมล้อมอยู่ข้างบนแล้วนะ เตรียมที่จะโค้งใบหรือเปล่า เตรียมที่จะสร้างบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูตรงนี้เป็นกลุ่มเลย ต้องมีอะไรสักอย่างแหละ ถึงได้มารวมตัวอยู่ตรงนี้ที่เดียว นู่นอีกที่หนึ่งนะคะ คงจะวางแปลนบ้านกันมั้งเนาะ คงจะวางแปลนบ้านต้นไม้กัน เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวทำรังแล้วจะมาชมอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ เราไปดูต้นใหม่อีก ต้นนี้ก็แตกยาวแล้วนะคะ บอกแล้วต้นแบบนี้ ต้นไม้พยุงแบบนี้ ถ้าสูงก็สูงชะลูดเลยนะคะ สูงชะลูดเลย ถ้าสูงก็ชะลูดเลย เพราะไวๆมีต้นหนึ่งอยู่ข้างๆบ้านอยู่ เป็นไม้พยุงเหมือนกัน แต่ไม่ใช่พยุงไหหลำนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นชื่อเขาเนาะ อาจจะเป็นแนวเดียวกันหรือเปล่า เพราะได้มาจากที่เดียวกันนะคะ ที่สวน กรมป่าไม้เนาะ เขาเอามาแจกกัน อันนี้ก็ไปซื้อมานะคะ ส่วนที่ที่ปลูกตัวนี้ก็ไปซื้อต้นมาจากนั่นอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนในวายมีสองต้นนะคะ แต่ต้นใหญ่ละ เดี๋ยวจะพาไปชม อ้าว เจออีกแล้ว นี่กำลังประสานงากัน ยังไม่สำเร็จเลยนะคะ บ้านหลังนี้ กำลังเทพื้นฐานอยู่ เทพื้นอยู่ กำลังเทพื้นนะคะ กำลังเทพื้นอยู่ไหน ดูสิ กำลังเทพื้นอยู่ อ้าว กวนเขาละ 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 โอ้ แตกรังไปละ ไปดูต้นใหม่ ไปดูต้นใหม่อีกต้นหนึ่ง นี่ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย ก็จะรกนะคะ ก็จะรก เจออ้อย ไม่ใช่ อันนี้คือรากหญ้านะ ลำของหญ้าเนเปียนะคะ หญ้าแห้งเนเปีย โอ้โห แมงวันทอง แมงวันทองนะคะ เนี่ย ลำแบบนี้ก็ปลูกไม่ค่อยได้นะคะ เห็นแก่ๆอย่างนี้แล้วเราใช้ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ลำต้นของเขาที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ ปกติเนี่ย ถ้าขนาดนี้ก็คือจะต้อง เรียบร้อยเลยนะคะ เขาก็จะตัดเพื่อที่จะว่าให้หญ้าเกิดขึ้นใหม่เนาะ ยังไง ก็จะมีร่องรอยของการตัดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างตัดมาถึงนี่เลยนะคะ แล้วก็พามาชม ต้นพยุงในป่าเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ป่าหญ้าเนเปียนะคะ ป่าหญ้าเนเปีย ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็น รั้วรอบขอบชิดกันเนาะ ตามภาษาบ้านๆ กฐินนรงค์นะคะ กฐินนรงค์ เป็นต้นสูงใหญ่ให้ความร่มเงานะคะ ให้ความร่มเงาเนาะ น้ำเยอะแล้วนะสระเนี่ย ใส ใสเลย ตรงนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ต้นหว้าก็มี พี่ว่าไม่เห็นว่าต้นตรงนี้มีต้นหว้านะ ถ้าเห็นแล้วเรารู้ว่ามีต้นหว้านะ เดี๋ยวจะพามาเก็บลูกหว้านะคะ คงจะเป็นปีต่อไปแน่ๆแหละ ปีนี้คงจะไม่มีต้นลูกหว้าแล้วนะคะ เพราะว่า หมดหน้าของลูกหว้าแล้วนะคะ ไป เราเดินกลับออกไปนะคะ เราเดินกลับออกไป เราพามาชม ไม้พยุง ไม้พยุงเล็กๆ ที่กำลังเตอวันโตคืนนะคะ ข้างในก็จะรกหญ้านะคะ ไม่ได้เข้าไป ก็ดูข้างนอกนะคะ ดูข้างนอกที่เดินง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นท่อน้ำนะ วางแล้วเวลารดน้ำ เวลาหน้าแล้งนะคะ ต้องรดน้ำหญ้า จะได้ให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นไม้ใบหญ้านะคะ จะได้สวยงาม เอาไว้ให้วัวควาย สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ พลิ้วเลยนะคะ พลิ้วเลย พลิ้วเลย ท้องทุ่งบ้านนาเรานะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ไปหลากหลายอย่างนะคะ หลากล้วนแต่พันไม้เยอะๆแยะๆเลยนะคะ ให้ความร่มรื่นนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ คุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม ไปวายสถานบ้านพามาชมต้นพยุงนะคะ ต้นพยุงไหหลำนะคะ ที่กำลังโตวันโตคืนนะคะ ก็เป็นไม้เศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งที่ถูกสงวนไว้ในบัญชีนะคะ จะตัดจะทำอะไรก็ต้องมีการรับอนุญาตนะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ